หมัดขวาบวกไปครับนาบิลขึ้นมาด้วยแข้งครับเพชรเอกแต่หมัดและสับขาขึ้นไปหมัดขวาของนาบิลครับ หมัดและแข้งมาครับเจอหมัดขวาของนาบิลครับและแข้งซ้ายวางครับมีอาการครับหมัดขวาหมัดนี้ครับแทงซ้ายนำไปครับแสนเชิงสองหมัดครับขอเสนอคู่มวยระหว่างนาบิลวีนัมมวยไทยครับจะปะทะเพชรเอกบ้านไร่มณฑานะครับชกในศึก RWS World Series ครับประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมปี หกห้า มาดูในยกที่หนึ่งครับ แทกแย็บและสับขาไปครับนาบิล เบียดเข้าหารูปร่างช่วงชกนี่ไม่เคยเสียเปรียบใครอยู่แล้วครับสำหรับนักชกรายนี้ครับนาบิลหมัดหนึ่งสองทิ่มเข้าไปครับ หมัดขวาก็ต่อยได้แม่นนะครับนักชกรายนี้ครับเบียดเข้าหาสับขาไปครับนาบิล เป็นนักชกลูกครึ่งไทยฝรั่งเศสแอลจีเรียนะครับคุณแม่นี่เป็นชาวศรีสะเกษครับขยับเข้าหาคุณพ่อก็ฝรั่งเศสแอลจีเรียสำหรับนาบิลครับ ส่วนเพชรเอกก็เมืองโอ่งครับราชบุรีนะครับหมัดขวาบวกไปครับนาบิลขึ้นมาด้วยแข้งครับเพชรเอก เบียดเข้าหากระแทกยับไปครับและสับขา เบียดเข้าหา ฟอร์มตอนนั้นก็สดเหลือหลายครับไม่แพ้ใครหกไฟติดนะครับพยายามต่อยหมัดระวางแข้งครับ แต่ยังไม่เข้านะครับแข้งของเพชรเอกเจอหมัดและสับขาขึ้นไปหมัดขวาของนาบิลครับ และดูขวางครับขวางนี่เห็นชัดเจนนะครับว่าคนละไซส์ครับ นาบิลนี่ชกในรายการ RWS ครับสี่ครั้งไร้พ่ายนะครับ โดยฟอร์มล่าสุดเพิ่งไปเสมอกับเอ็มพอหลักบุญครับนักชกรูปร่างก้านยาวเหมือนกันนะครับ เรียกได้ว่ารูปเกมวันนั้นครับนาบิลนี่แทบสอนมวยครับแต่ไปโดนหมัดพลาดโดนนับนะครับจึงทำได้แค่เสมอครับสำหรับนาบิลนะครับเบียดเข้าหา หยับเข้าไปครับ ซ้ายยังไม่เข้านะครับยังไม่โดนครับสับขาไปครับนาบิลแทกแยบครับ แข้งมาเพชรเอกแข้งขวาหลุดไปครับจังหวะนี้ของนาบิลครับ เบียดเข้าหา ห้าฟอร์มก่อนหน้าของนาบิลนะครับก็เพิ่งไปคว้าแชมป์โลกครับ ดับเบิลยู บี ซี มวยไทยครับในรุ่นเฟเธอร์เวทหรือหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์มาครับโดยน็อกเพชรนรินทร์มานะครับเบียดเข้าหากระแทกแยบไปครับ แข้งขวาหลุดไปครับหมายการคอแข้งนี้ เตะผ่านหัวไปเลยครับถีบยันไปครับนาบิลขยับเข้าหา นาบิลนี่เป็นมวยสูงที่อาวุธครบเครื่องนะครับมีทุกลูกครับ ไม่ว่าจะแข้งหมัดศอกครับอย่างไรครับและถีบยันไปครับส่วนเข่าก็แน่นอนอยู่แล้วครับสำหรับนาบิลนะครับเบียดเข้าหาขยับเข้าไปครับ ขยับขยับลงลำตัวไปครับ อย่างไรครับพยายามคืนมาด้วยแข้งครับเพชรเอก อย่าเบียดเข้าหากระแทกยับนำไปครับนาบิล การพ่ายครั้งสุดท้ายของนาบิลนะครับก็พ่ายกับช่อฟ้าสับขาไปครับแล้วก็มาแก้มือกับช่อฟ้าได้สำเร็จครับแข้งซ้ายหน้าวางครับนาบิล ช่วงหลังก็ผ่านมวยดีๆขึ้นมาครับอาทิเช่นชนะสมิงเดชนะครับชนะช่อฟ้าชนะพวกธงน้อยครับหมัดและแข้งมาครับเจอหมัดขวาของนาบิลครับและแข้งซ้ายวางครับมีอาการครับหมัดขวาหมัดนี้ครับแทงซ้ายนำไปครับศอกซ้ายขวาดูครับจังหวะฉายครับแทงซ้ายครับแทงซ้ายไปครับนาบิล วินาทีทองนะครับมีลูกฉายเป็นชุดครับหมัดหนึ่งสองสามครับเรียบร้อยครับจบด้วยหมัดฮุกซ้ายนะครับ ยังไงครับยังเมาอยู่เลยครับ ไหวไม่ไหวครับ เจอหมัดฮุกซ้ายของนาบิลนะครับ กรรมการก็ยุติการชกไปครับ แต่ก่อนหน้านั้นนี้หมัดที่มีอาการก็หมัดขวาครับและหลังจากนั้นก็โดนยำไปชุดหนึ่งนะครับและจบด้วยหมัดฮุกซ้ายครับ ไฟต์นี้ก็เป็นไฟต์ก่อนล่าสุดของนาบิลครับ โดยฟอร์มล่าสุดของนาบิลนะครับก็เพิ่งคว้าแชมป์โลกครับ ดับเบิลยู บี ซี มวยไทยครับสมัยที่สองของตนนะครับ รุ่นน้ำหนักที่สองของตนครับ ในรุ่น หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์นะครับ เป็นฟอร์มล่าสุดของนาบิลครับ แต่ไฟต์นี้เป็นไฟต์ก่อนหน้านะครับ ดูว่าฟอร์มสดแรงจริงๆครับ มาชมจังหวะภาพช้า ขยับเข้าไปอัปเปอร์คัตมาฮุกซ้ายครับดูครับ ก็ไม่เหลือนะครับ เจออัปเปอร์คัตและฮุกซ้ายครับ อัปเปอร์คัตลอดการ์ดไปครับ แล้วก็ฮุกซ้ายตบเข้าไปครับ นาบิลนี่เป็นมวยสูงผอมครับ ที่ต่อยหมัดได้ดีนะครับ ออกหมัดได้คมเลยครับ ต่อยได้แม่นครับ อัปเปอร์คัตและฮุกซ้ายครับหมัดนี้ครับ เดิมทีครับ นาบิลนี่ได้ลงมวยรอบ rws นะครับ ในรุ่น หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ครับ ตนก็เป็นเต็งแชมป์เหมือนกันนะครับ เช่นเดียวกับลำน้ำมูลเล็กออัจฉริยะนะครับ แต่ว่าตนชกได้สองไฟต์ครับ ก็ต้องถอนไปครับ เพราะว่าปัญหาบางอย่างนะครับ ซึ่งถ้าตนได้ชกต่อครับก็มีสิทธิ์สูงมากครับที่จะเป็นแชมป์มวยรอบนะครับ เพราะว่าฝีไม้ลายมือครับและรูปร่างนะครับ ถือว่าน่าจับตามองมากครับนักชกรายนี้ครับ อนาคตไกลนะครับนาบิล ก็เป็นนาบิลที่คว้าชัยไปได้ครับ เจ้าตนนี่ก็เป็นดีกรีแชมป์มากมายครับ ตั้งแต่เล็กยันโตนะครับ อาทิเช่นเป็นดีกรีเหรียญทองครับ มวยไทยสมัครเล่นโลกอิฟมานะครับ ในรุ่น สามสิบแปด กิโลกรัมครับ คว้าเหรียญได้ตั้งแต่อายุ สิบสอง สิบสาม ครับ แล้วก็เป็นดีกรีแชมป์โลกครับ ดับเบิลยู บี ซี มวยไทย สอง สมัย สอง รุ่นครับ ก็เป็นดีกรีแชมป์สหพันธ์มวยไทยอาชีพโลกครับ ดับเบิลยู พี เอ็ม เอฟ นะครับ เป็นดีกรีแชมป์ ดับเบิลยู เค เอ็น ครับ World Kickboxing Network นะครับสำหรับนาบิลครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ